สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลล่ามาแล้ว เอฟซี
มีบางคนไปสืบประวัติของคิวมาด้วยอ่ารู้แล้วว่าจะไปลงเลือกตั้งอะไรจะไปนู่นนี่นั่นอะไรเออเดี๋ยวเขาจะ
พอตอนะคะเดี๋ยวเรามาฟัง นิทานจากพี่นิรนามนะคะ ฟังนิทานนะคะ
ก็จะ
ฟังเพื่อความบันเทิงนะ
ให้ผู้ใหญ่เขาไปแบบ คัดค้าน
เอาเลยเอาเลยครับ
กาแฟจ้า
แหม
ขนมปัง
คนจะไปรับใช้ชาติก็ไม่ยอมให้เขารับใช้ชาตินะ
แม้
พริกเผา
คนจะไปรับใช้ชาติ ก็ไม่ยอมให้เขาไปรับใช้ชาติ ไม่แน่ใจว่า กินยาผิดซองหรือเปล่า มองดูตัวเองก่อน เวอร์ไปหรือไม่ จะไปรับใช้ชาติ เอฟ ซี ครับ คนอย่างเนี้ยคนอย่างไอ้เฮิร์ศักดิ์เนี่ย ชาติจะชิบหายหรือไม่ ถ้าคนอย่างไอ้เฮิร์ศักดิ์ มีโอกาส ได้ไปนั่งในตำแหน่งสสผู้ทรงเกียรติ ชิบหายหรือไม่ครับ ประเทศชาติ ถ้ามีคนอย่างเนี้ย สักไม่ต้องมากแค่สักสิบเปอร์เซ็นต์ ชาติไทยไม่เจริญแน่นอน แหม ไม่ยอมให้ไปรับใช้ชาติ หน้าไม่อายใช่ไหมครับ พูดออกมาได้ คนที่มันเอ่ยถึง พร้อมทั้งคนที่ตั้งประโยคคำถาม รู้อยู่ว่า เมื่อวานนิรนาม บอกถึง การที่ ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ พร้อมกับแจ้งความประสงค์ ว่า จะเปิดเผยพฤติกรรมของบุคคลบุคคลหนึ่ง ที่จะ หวังไปพึ่งพิง บารมีของผู้ใหญ่ในพรรคการเมือง การเมืองหนึ่ง ชื่อพรรคพรรคหนึ่งนะครับนิรนามไม่ขอเอ่ยชื่อ แต่ตัวมันถึงตอนนี้ ยังพูดจาลับลวงลาง นิรนามรู้เสียด้วย ว่ามันไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ของมัน คนไหน เพราะอะไร
นะ ถามว่าไปคุยกับป๋าเสรีก็ได้ไม่เป็นปัญหาหรอกนะ นะ แน่จริงมึงเข้าไปคุยกับป๋าเสรีนะกูจะรอมึงนะ
ไอ้ที่พูดนี้รู้เหรอว่าใคร
ไม่รู้ผมพูดไปก่อนว่ามึงมีอะไรไปคุยกับป๋าเสรีนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าใคร เห็นไหมครับ เสียงอ่อย ไม่กล้าเอ่ยแล้วนิละนวยนิละพวย กระบือสัตว์ ไอ้เด็กดมกาว ไอ้ยามกระจอกกระจอก หลีกเลี่ยง นะครับ นั่นมันสื่อให้เห็นว่า ถึงตอนนี้ ไอ้ฟูก้าคา ที่ใช้ปราบพยาธิอย่างพวกมันเนี่ย มันได้ผลมาแล้วระดับหนึ่ง ไม่กล้าต่อปากต่อคำ อย่ามาอ้างท่านเสรี ท่านเสรี ถ้ารู้ประวัติของมึง เขาไม่ให้โอกาสมึงแน่ แต่มึงไม่ต้องหลอกกู กูรู้ ว่ามึง ไปพบกับใคร ต้องการเข้าพรรคไหน ฝากไปถึง เอฟ ซี ฝ่ายฝ่ายฝั่งโน้น เอกสารส่วนบุคคลสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ที่ส่งมอบให้กับมัน และมันอ้างว่าเอาไปเพื่อ จะร้องเรียนหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้ ตั้งสติสักนิดหนึ่ง ว่าเอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของท่าน จะโดนเอาไปใช้ วัตถุประสงค์อื่นหรือไม่ สมัครสมาชิกพรรคการเมือง ได้รับผลตอบแทนด้วย ท่านเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง เข้าใจว่าเขาเอาไปร้องเรียนหน่วยงานราชการ ที่เกี่ยวข้อง กับลุงคนหนึ่ง แต่จริงๆเขาเอาไปใช้สมัครสมาชิกพรรคการเมือง การหาสมาชิกพรรคการเมือง มันมีผลตอบแทน ต่อหัว ไปคิดกันเอาเอง คิด แบบมีสติ เอฟ ซี ควายควาย สำเนา บัตรประชาชนของท่าน มันเอาไปใช้ แสวงหาผลประโยชน์หรือไม่ เอาอย่างนี้ ข้อมูลส่วนบุคคลของตัวท่านชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนมันปรากฏอยู่ใน สำเนาบัตรประชาชน มันอันตรายเกินไปหรือไม่ ไอ้กลุ่มคนในแก๊ง เอาไปใช้ ในทางที่ มิจฉาชีพเขาใช้กันหรือไม่อย่างไร พึงสำนึกไว้ เซลล์สมองของคน สองแสนหกหมื่นเซลล์ ถามตัวเองก่อน ว่า มันมีประมาณนั้นหรือไม่ หรือมีแค่ แปดหมื่นกว่าเซลล์ จึงให้เอกสารสำคัญไป ตั้งสติ ถึงตอนนี้ ไอ้คนที่เคยส่งเอกสารไป อาจจะโดน เดอะแก๊ง เอาไปเปิดบัญชีม้า อาจจะเอาข้อมูลของท่าน ขายให้ กับเว็บพนัน เห็นไหมครับอันตรายทั้งสิ้น บอกท่านไปก่อนหน้านี้แล้วว่า เดอะแก๊งมันทำได้ทุกอย่าง เมื่อวานนิรนามพบปรับผู้ใหญ่ โอ้ ตกใจเลยครับ เขาเอื่อมละอา กับไอ้เฮอศักดิ์ พฤติกรรมหลอกลวงประชาชนทำมาหาแดก มันทั่ว ภาคอีสานเลยครับ มันร้ายมาก ร้ายจริงๆไม่ใช่ เฉพาะ มันกับเดอะแก๊งแต่รวมไปถึง นายพรานสีเทาๆด้วย เขาเอื่อมละมาเอื่อมละอาเป็นอย่างมาก เมื่อโปรไฟล์ของมันขนาดนี้ ฝากไปถึง เอฟ ซี ฝั่งโน้น ว่าสิ่งที่นิรนามนำเสนอ มันเป็นจริงหรือไม่อย่างไรมีเหตุมีผลหรือไม่ ใช้สติ
นะเออ
เออ มีบางคนบอกอุ้ยเขารู้เลยอ่ะแม่นี่รู้เลยเนี่ยอีคิวเนี่ยเออไปลงสมัคร
เออ
ใคร